อะไรวะ เออเราผิดคนนะไม่ใช่คนนี้นะผิดคนนะผิดคนผิดคน อะไรกันนะ
ปลูกอะไรเนี่ย เปรี้ยวไปค่ะ
เอออะไร ลบกูลบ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 
ตอนนี้รถรถเขาไม่เสีย เอารถเขาเสียหมดเลยเหรอ
เอา
ทำไมอ่ะคือเขาขึ้นรถไม่ได้เหรอ
พี่แจ๊คคนเดียวพี่
ส
พี่แจ๊ค
แจ็คกี้ เก้า เอ็ม เอ็น ฮาร์ด แจ็คกี้เก้า
วัส
เอ็มเอ็นฮาร์ด
นี่พี่แจ๊คพี่ดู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 พี่แจ๊คพี่ดูพี่ดู
ครับ เฮ้ย
เฮียอย่างเท่อะเฮีย
เอาดี
ไม่เสียอาวุธนะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาดีเอาดีไหนไหนขอดูนี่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 
เท่ป่ะเท่ป่ะพี่แจ๊คเท่ป่ะ
ไหนไหนไหนนี่นี่นี่ฝั่งนี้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 
ได้พี่ได้ได้ได้ หล่อพี่หล่อปะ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 
เมื่อไปไหนอะ
เนี่ยเขาลงมาให้เพราะเขาจะแจกให้เองเนี่ยพี่เขาลงมาให้ test โคตรเฟี้ยวพี่ดูพี่ดูพี่ดูไม้พี่ดูไม้ หล่อวะหล่อวะคือมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกมันมันมันเป็นแชมป์ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยยังหล่อเอ้ยแต่ว่าบอกให้เขากลับฟอนต์ก็ได้นะ
อะไรพี่
เนี่ยเห็นปะ
กลับฟอนต์เหรอ
ใช่ตอนแรกแชมเปี้ยนอยู่เนี่ยขวาใช่ปะให้เป็นแชมเปี้ยนถัดมาอยู่ซ้ายอะ
ได้ได้พี่โดมบอกให้เขากลับฟอนต์ให้พี่แต่โคตรเท่พี่แจ็คแต่แต่มันตีมันขึ้นเอฟเฟกต์ป่ะพี่
ขึ้นขึ้น
เดี๋ยวขอลองตีหน่อยพี่ ดูดิเฮียอย่างเท่อะเฮีย
อย่างหล่อเอ้ยมันมี
เฮียอย่างเท่อะ
มันมีนี่ข้างบนด้วยไอ้ ยู เอฟ เอ็กซ์ Area of the King อะ
ใช่เหรอ
เออ นี่จะทำ มีเนี่ยมีมีดปะ
มีดเหรอมีดมีปากหลามอย่างเดียวพี่พี่เอาไปใส่ป่ะเอ้ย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 เอาไปใส่ป่ะพี่เปล่าอะไรพี่เปล่าอะไร
ไหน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  หนึ่งหกสี่หนึ่งหกสี่
พี่ลองไปใส่ดู มีปืนด้วยมันมีปืนด้วย
ได้เหรอ
ดูดิเนี่ย
ไหนสวยสวยอุ้ยเอาดี
เฮียอย่างเท่อะอย่างเท่ใช่รออะไรอะ
อุ้ย
ดูดูดูเฮียอย่างเฟี้ยวอะเอ้ยมันยิงพี่ลองยิงผมเลยว่ามันขึ้นปะพี่ลองยิงผมดิ
อุ้ย
อ๋อยังไม่ขึ้นพี่ อ๋อเขารอปรับนี่หว่าพี่น่าจะรอปรับมั้ง
อุ้ย
พี่อย่างเฟี้ยวอ่ะพี่ชายโหอย่างเท่อะ
สวยสวยสวยอันนี้สวยอันนี้สวย
คือมันมันมันเป็นถ้วยแชมป์ไหมพี่ใช่ปะ
เออ
มันถ้วยแชมป์ปะ
ใช่ใช่เป็นถ้วยแชมป์มันเป็นยูไอถ้วยแชมป์อะ
อย่างหล่ออ่ะ
เนี่ย skin
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เย้ฉลามดำไหว
พี่ลองพี่ลองใส่ปากหลามดู
โยเอ้ยมันไม่มีสีเดียวนี่
ใช่มันมีสองสีพี่มีสีฟ้าด้วย
เย้
แล้วพี่ลองไปใส่ปะพี่ลองไปใส่ปะ
ลองดูได้พี่แดงขึ้นมา
อ่ะสีฟ้านี่สีฟ้า เฮ้ยขึ้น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 
หล่อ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 วะ
โอ้เฮียขึ้นขึ้นถ้วยแชมป์อ่ะขึ้นถ้วยแชมป์อ่ะเอาง่ายขึ้นถ้วยแชมป์อ่ะ
ครับเอ็มครับลงให้เอ็มครับลงทวิตเตอร์ดิ
อะไรอะไร ไปไปไปพี่ไปนะไปนะไม่ผม เอฟ สิบสองพังพี่พี่นะ
ไอเนี่ย เป็นสกินนะ ยี่ทำสวยจัดเลยอันไหนวะ
เออว่ะอ่ะพี่แทงมา
อุ้ยสีฟ้าสีฟ้าสวยปะ
พี่แจ๊คพี่ลองพี่ลองใส่ดู
คืออะไรคืออะไร คืออะไรคืออะไรคืออะไร มันได้แค่แชมป์เหรอหรือว่าอะไรวะ ก็ของแก๊งอื่นก็มี
นี่เดี๋ยวพี่เราพี่เราพี่เราพี่แทงผมมาพี่ชายผมผมไม่รู้ว่ามันได้ได้ใครบ้างนะ
อุ้ยสีฟ้านี่ยังสวยอ่ะ
ฟ้าสวยอ่ะพี่สวยอ่ะ พี่ลองแทงดูพี่ลองแทงผมดูพี่ลองแทงผมไปดู อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยถ้าเป็นสีแดงมันจะขึ้นเป็นไอ้นี่เว้ยพี่เป็นฟอนต์สีแดงเว้ยพี่
ใช่เหรอไหนไหน
แต่อันนี้มันจะเป็น background สีฟ้าผมโซ
เอ๊ะไม่มีฉลามเหรอไม่มีฉลามปะ
เอาฉลามไม่มีอะพี่ ผมลองให้ดูพี่แจ๊คผมผมลองให้ดูผมลองให้ดู
เออสีสีสีฉลามแบบ ปืนยังสวยอะลายไม้ก็สวย
โคตรสวยพี่คือถ้าพี่แทงถ้าพี่ใช้สีแดงแทงผมมันจะเป็นพื้นสีฟ้าเอ้ยพื้นสีแดง
ใช่เหรอ ถ้าพี่ใช้สีดำแทงอะ
มันก็จะเป็นสีแดงพี่ อ่ะพี่ลองแทงผมอีก
คนละสีเหรอ
ไอ้หนุ่มแทงผม สีแดงไม่ดูเดือดกว่าวะ
ไอตอนพี่ปิดสวิตช์ไปว่ะแป๊บนึง ลงไปฮะ
ยังไม่ลงพี่ยังไม่ลง เดี๋ยวผมลองให้ดูไปแป๊บนึงนะครับพี่ชายกำลังโหลดอ่ะ
ได้
พี่แจ๊คพี่ดูทวิตนะพี่ดูทวิต
ได้ได้เอ้ยเฮียตุ่นเหรอ
สวัสดีครับครับ
เฮ้ย เฮียตุ่นมันไปไหนมาไว้น้อง
ไปพังมาครับพี่
โอ้โหไปตัดหัวเกรียนมาเลยนะมึง
พี่อาเจียนอยู่แล้วพี่
พี่แจ๊คไม่พี่พี่ดูพี่อันนี้สีฟ้า ส่วนอันนี้สีฟ้า
ดูดูในทวิตดูในทวิตลายลายลายแชมป์
เชี่ยอันนี้สีฟ้าไอ้ซ่า
วีเฮียยังหล่อไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยมันมันเท่ตรงไอ้เหี้ยทั่วยูเอฟไม่แหละว่าแม่งเท่ตรงนี้แหละ
พี่ดูพี่ดูอันนี้สีแดงอันนี้สีแดงนะอันนี้สีแดง
เออ ได้ได้ได้
เนี่ยอันนี้สีแดง
อุ้ย อุ้ยยังสวย
สวยป่ะพี่สวยป่ะเนี่ยเห็นว่ามันต่างกันพี่เห็นป่ะ พี่ยังหล่ออ่ะ
เรียกอะไรนะเรียกเอาไปให้คนในแก๊งได้ก่อนไป
แต่ เอ้ยเลขสามแปดหกครับพี่
ไม่พี่
เดี๋ยวน้อยใจบอกว่าคนนอกแก๊งได้ใช้ก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยโหพี่อะคนในแก๊ง
<laughs> เรียกอะไรน้องเรียกอะไรน้องเรียกอะไร
สามแปดหก
เดี๋ยวครับน้อง แล้ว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 สมมติว่าคนนอกแก๊งอะทำไงอะ
คนนอกแก๊งถ้าจะซื้อเหรอพี่
ไม่หมายถึงว่าสมมติว่าอยากได้ต้องทำไงวะ
เปิด เปิดประมูลเนาะพี่เปิดประมูลเดี๋ยวมั้ง
มันสวยอยู่นะเว้ยอันเนี้ยมันสวยจัดเลยเว้ย
แล้วถ้าแก๊งผมเปิดประมูลนะพี่แจ๊ค เปิดประมูลนะ เปิดประมูลนะแล้วแบบ น่าจะมีถึงถึงหลาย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 โขอยู่นะ ถ้าผมเปิดประมูลว่าเอ้ยขาย skin แชมเปี้ยน UF ครับ ชัดเลยโดนเด้งออกแก๊งก่อนเลย
เอ้ยแต่ว่ามันจะมันมันจะแรงนะพี่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นของอันนี้ครั้งแรกใช่ป่ะ
ใช่ ใช่พี่ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
คือมันจะหาไม่ได้ละ
ใช่ใช่ครับพี่
มันจะหาได้แค่ตามรายการจบนั้นแล้วนะหลังรายการจบอะ
ใช่ใช่เขาทำสวยมากเลยอ่ะคือผมเพิ่งมาแล้วเขาลงหัวมาบอกว่าเดี๋ยวให้ลอง test ก่อน
อ๋อ
ใช่
ต้องทำชุดใหม่กันเลย
ใช่พี่ สวยป่ะพี่แจ็คสวยป่ะ
ชอบมันเก่า อันนี้มัน
ไม่ไม่อันอันไม่อันเก่าอันเก่าก็ยังอยู่แต่อันนี้คือผมเอามาใส่แค่แบบว่าให้มัน
อ๋อใส่เพิ่มใช่ไหม
เดือดดูเดือดเฉยๆใช่ใช่เอาไว้ใส่ว่า
เดี๋ยวเขาคงบอกว่ารู้เองได้ถามว่าตอนนี้เขาเนี่ย
เออเขาถามเรื่อง
ไอ้เรื่องสกิล
skin เขาบอกครับพี่เขาบอกครับเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้
บอกว่า ไม่หมายถึงว่าคนนอกอะคนนอกอะ
เปลี่ยนให้ คนคนนอกยังไม่รู้อะพี่ยังไม่ได้บอกเดี๋ยวต้องลองถามอะพี่ เดี๋ยวต้องลองถามอะพี่
จัดเลยสวยจัดเลยแม่บอกเขาแก้เรื่องฟอนต์เนี่ย
ได้พี่
เออทำฟอนต์ให้มันอ่านง่ายทำฟอนต์ให้มันอ่านง่ายอะ
เอ้ยได้พี่ได้ได้ ได้พี่ได้พี่ได้ครับเดี๋ยวผมสั่งครับเขาแก้
ได้
แต่โคตรสวยอะ เอ้ยถ้าผมเปิดประมูลพี่ว่าพี่จะมีคนซื้อปะ
นี่
แบบเปิดประมูล ชุดเอ้ยเปิดประมูล อาวุธ แชมป์ skin อาวุธแชมป์ ใครซื้อไปก็หล่อเลยอะ
เออ
เอ้ยเอ้ยอันนี้ซื้อมาจาก UF หรอโอ้โหแสดงว่าต้องรวยจัดเลยนะเนี่ย
อันนี้ค่อย test ค่อยค่อย test ก่อนใช่ป่ะเนี่ย
คุณซื้อมาจาก UF เหรอเนี่ย ใช่ไม่ใช่ครับเขาให้ test ก่อน
เดี๋ยวยังไม่ลง
ตอนแรกตอนแรกผมจะเล่าให้ฟังตอนแรกผมกดใส่ไม้ ไอ้เหี้ยแม่งผุดมาจากไหนไม่รู้อันหนึ่งกดใส่ถอดปุ๊บผุดมาอีกอันหนึ่งใส่ปุ๊บผุดมาอีกอันหนึ่ง
แก้เหรอแก้แล้วฮะ
ใช่แก้แก้แล้วแก้แล้ว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผุดเดี๋ยว
ไม้พูดเหรอ
ใช่ไม้ผุดคือผมเอาไปแจกคนทางเซิร์ฟได้อะตอนแรกถ้าผมไม่บอกแล้วอะ ผมแจกคนทางเซิร์ฟได้อะเอาไปหลอกขายอะ
เออ ถ้าถ้าสมมุติว่าขายไม่ได้ก็แลแต่ถ้าขายได้ก็ก็แลอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าไม่หาไม่ได้ไง
ใช่ ใช่มันหาไม่ได้ มันมันมีแค่มันมีแค่
ทำดีนะทำดีจัด
ใช่พี่ อย่างเฟี้ยวอ่ะ พวกมันมันได้ปืนมาเชปากหลามมาเชเอ้ยปืนอ่ะปืนไม้มาเชปากหลาม
อืม
ไนท์น่ายังไม่ได้พี่ไนท์ไม่ได้
โอเค
แม่ต้องถือไนท์ไนท์ฟอไปก่อน
มีมาเชียร์ด้วยเหรอ
มีพี่เอาพี่เอาไปใส่ใส่ปะอะไรนะไม่ใช่
เขาดูดิเขาดูดิ เลขหนึ่งหกสี่หนึ่งหกสี่พี่มีมาเชียร์อยู่
เนี่ย
อุ้ยมีสองสีเลย
ใช่มีสองสีเลย
อุ้ยเยี่ยมสวยอ่ะ พอดี
ชอบเลยนะงี้พี่ชอบเลยเนี่ย
อุ้ยอันนี้อันนี้สวยจริงโคตรชัดอะดูดิ
เป็นไงพี่
ดูโลโก้แอเรียกับอันแฟร์เดี๋ยวโคตรชัดอะ
ชัดปะ เอออันนี้ชัดพี่พี่อันนี้ชัดปะ
ชัดแบบชัดชัดอะ
ใช่เอางี้ป่ะ
เอาดูดูจริงนะ
เอ้ยชัดพี่ชัดชัด เอางี้ครับวันนั้นผมเปิดประมูลอะ feel นี้เลยนะ คุณแจ็คกี้คุณจะประมูลในราคาที่เท่าไหร่คุณแจ็คกี้
ไม่มีตังค์ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปก็ได้ไม่เป็นไรครับ
เย้
เขาทำเขาทำสวยสองอันเลยพี่
อุ้ยอุ้ย หล่อหล่อนี่หล่อจัดนี่หล่อจัด
เท่พี่เท่เนาะ
นี่หล่อจัด
คือสีแดงสีแดงมันให้เดือดนะสีฟ้ามันให้แบบว่าสบายตาอยู่นะ สีแดงอะสีแดงให้เดือดสีฟ้าให้สบายตาเขาทำมา
เออเออเออ สวยสวยสวยอันนี้สวยอันนี้สวย
เข้าใจอยู่นะ
ได้แค่ชุดเดียวเหรอใช่ปะ
เออเขาบอกว่าเดี๋ยวจะรอแจกทีเดียวพี่อันนี้เขาเอาเอาเอามาให้ผมลองก่อนผมก็เลยเอามาให้พี่ดู
โอเค
เฮ้ย
ฮะ
ใครยิงอ่ะเฮ้ยใช่ปืนมันยิงมาจากไหนอ่ะ
อุ้ยแม่งส้มแล้วแม่งขึ้นถ้วยด้วยสัตว์
ใช่หรอ
เอออย่างเฮียเลย
<laughs>
โอ้ยอย่างเฮียไม่เขายิงกูดิไม่เขายิงเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรือเขายิงใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเรือเขายิงเดี๋ยวเรือเขายิงนะเดี๋ยวเรือเขายิงนะ โอ้ยอย่างเฮียไอ้สัตว์
โอ้โหเอ้ยใครเมื่อกี้ใครยิงพี่อ่ะ
ฝั่งโน้น
เขาลองยิงใหม่ได้พี่
ยิงก่อนดิน้องโหล
เฮ้ย
อุ้ยฟ้าก็ฟ้า โอ้โหอย่างน่ารำคาญอ่ะนี่แค่โดนปืนยิงไงสัตว์
โอ้เฮีย ปืนนัดเดียวคือไม่ได้โดน damage ใครอ่ะ
เออ
ไอ้เฮียเอ้ย แต่ก็เฟี้ยวนะผมว่าเฟี้ยวนะ
ใช่
เฟี้ยวดีแบบมีอรรถรสอะไรในการเล่น
ใช่ มันดูแบบมันดูมีความมีคุณค่าขึ้นมีความสำคัญขึ้นนะมีอะไรพวกนี้
ในสายตาเรา ใช่ป่ะใช่ป่ะเออพี่คิดแบบเดียวผม
ดูแบบดูมีคุณค่าขึ้นอ่ะสมกับต้องหน่อยรอบหน้าจะได้อยากเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ เออทำให้คนแบบว่ารู้สึกว่าอยากได้บ้างอะไรเงี้ยอยากแบบอยากมีบ้างอ่ะ เออเนี่ยพี่พี่คิดแบบผมเลย เฟี้ยวจัด
ใช่โคตรเฟี้ยวอะ เออ ถ้าแบบ ถ้าสมมติว่ามึงพก skin ไปมึงจะไปเกณฑ์คนที่มึงต้องถอด skin อะถ้ามึงใส่ skin ไปมึงมีคนเรียบร้อย
เออใช่พี่แม่งรู้เลยรู้เลย
<laughs> เรียบร้อย
รู้เลย
รู้ได้ไงเขาเป็นยู
อันนี้คือ
เอฟ อ้าวนี่ไงกูมีรูปทำไมอะกูมี
ใช่ รู้เลยอย่างเงี้ย แม่งรู้กันเลยนะว่าผมเอาไปทำอะไรอ่ะไม่รู้รู้เลยว่าแบบว่าใครอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ต้องสืบเลยเฮียชื่อแก๊งแม่งขึ้นหลาเลยเฮียหน้าจออ่ะ
เออเอ้ยพี่โอรถแป๊บนึง
ได้ใช่
ขึ้นขึ้นมาแล้ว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 
เดี๋ยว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 
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ลืมลืมอะไรบ้างมาเชสีฟ้าปะลืมไหมลืมไหม
ขึ้นมาแล้ว เอ้า
หมดแล้วเหรอ
ยัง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 
โอเคพี่ชายแหม
นึกว่าขึ้นแล้ว